กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือกระทรวง ICT ร่วมมือกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เดินหน้าจัดงานสตาร์ทอัพและ Digital Thailand ในภูมิภาคที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อปลุกกระแสการสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล รวมทั้งการส่งเสริมผู้ประกอบการใหม่ หรือสตาร์ทอัพโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจ
เราจะต้องนำเทคโนโลยีดิจิทัลให้ถึงในทุกพื้นที่ของประเทศ ก็เท่ากับเป็นการสร้างความเท่าเทียมในการสร้างโอกาสทางด้านวิชาชีพ การศึกษาทางด้านการรับบริการต่างๆ ของภาครัฐ ที่จะเชื่อมโยงหรือทำการค้าออกสู่นอกประเทศ เช่นอาเซียน จริงๆ แล้วก็ในเวทีโลกได้โดยการค้าขายออนไลน์หรืออีคอมเมิร์ซ
เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เพื่อความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป